กลุ่มคนเฮงครับเรียกว่าเฮงเฉยๆก็ได้นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆครับมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันครับนี่แบบนี้เลยฮะ นี่ถ้าใครเคยเห็นนะครับว่ายี่ห้อนี้ใครคงจะรู้จักนะครับผมจะบอกเลยครับว่ายี่ห้อนี้นะครับเป็นของจีนฮะแน่ๆเลยครับเป็นของจีนฮะแต่จะบอกว่ามันคุณภาพมันดีมากๆเลยนะครับผมแบบเกินราคาจริงๆเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูฮะคอยดูนะครับ นี่นะครับ ดูดีๆนะฮะหนึ่งสองสาม ว้าว
ร้อยแปดสิบแล้ว
อ่านะฮะผมอันนี้เขาเรียกว่าพลาดนะครับ
เอาไว้เอาไว้
โอเคเรามาขึ้นแรมให้ไปดูกันว่าขึ้นแรมเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวพาเด็กๆไปดูขึ้นแรมด้วย เดี๋ยวเราไปต่อคิวขึ้นขึ้นแรมกันนะฮะผม ไปครับขอโทษนะครับ แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับนี่ดูตากล้องตั้งหลายคนนะครับ ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ซาน่า
ซาน่า
ซาซ่า
ซาซ่า
ข้าวหอม
ข้าวหอม
ซีซี่
ซาซี่
ซีซี่ ซีซี่
ซีซี่ เอาใหม่และ
และ ต้นข้าว และ
คุณเฮงค่ะ
บายพี่เฮง
โอเคฮะเรามาดูเขาเล่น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 เซิร์ฟกันครับ
เดี๋ยว กับพี่เฮงกับ
ไม่ใช่เราก้มลอยข้างหน้าเลย
นี่ครับผมนี่ฮะ
เอาขึ้นเลยแล้วลูกขึ้นเลย
เธออยู่นู่นเลยเหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
Sorry sorry
ต้องจัดให้ไม่จัดให้เรียบร้อยเลยพี่ชนกันเดี๋ยววุ่นวายเราอีก
ใช่ครับ ครับผม
นี่แหละแก๊งนี้ไม่ยอมมานำเลย
อ่ามานำเลยนะครับ
อะไร
ชื่ออะไรคะ
นี่
พี่ชาครับสวัสดีคร
อ่าสวัสัดีค่ะ
บ
เออ
เอ้ลูก
เราจะไปเล่นแหลม
อ่าไปเล่นแล้วต่อคิวครับต่อคิวดีๆครับผมไปต่อคิวกันเลยครับ
เราไปจัดแถวเลยเหมือนที่เราจัดให้น้องเขาวันก่อนที่เราจัดให้เพื่อนวันก่อนไปเลย
ถามพี่เขาว่าแถวแถวตรงไหน
ค่ะ
เราไปนำเหมือน
เขาอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
อยู่นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูครับว่าบอร์ดจีนฮะ ขึ้นแรมเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ต้องอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันก็
เอาบอร์ดพี่ไปไหนอ่ะ ฮะ
บอดอยู่เออบอดอยู่อยู่ไหน เอาคนนั้นคนนั้น
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่
สลับปิดตามเลยนะไม่ต้องกลัว
หกจุดแปดไทยอ่ะ
สุดยอดครับลูก
จับพานหรือเปล่า
โอ้ย
นี่ ไม่ทันได้ทำเลยเราอ่ะ เห็นไหมน้อง น้องอยากให้สูงกว่านี้ไม่ได้เราโหติดสบาย พี่ลูกโอ้ย เอาเหลือสองคนพี่น้องนี่ด้วย
เอามาต่อแถวก็ได้เด็กๆต่อแถวก็ได้ลูก
เออสองคนสองคนนี้มาเลยมาเลยมาเลย
ปล่อยกล้องไว้นั่นเลยลูก
ตกแล้วตกแล้ว พี่เฮงใช้บอร์ดอันนี้ดีมากบอร์ดอันนี้หนึ่งแสนบาทหนึ่งล้านบาทนะคะหนึ่งล้านบาทนะคะถ้ามาจากหนังปลาฉลามเลย บอร์ดนี้ลื่นมากใช้ดีมาก เว้ย บอร์ดนี้นับง่ายมากนะคะ ว้าว หนูจะเข้ากลวยแล้วกัน
อ่าเข้ากลวยมาเดี๋ยวพี่จะถ่ายวิดีโอให้
หนูจะเข้ากลวยด้วยนะ
อ่าถ่ายทีละคนนะ สุดยอด ไม่ลองเข้ากลวยเหรอคะสวัสดีค่ะลองเข้ากลวยไหม ลองเข้ากลวยไหมเดี๋ยวให้พี่เขาสอนแต่ขอขอพี่เขาถ่ายรูปสักสัก
อ๋อบอกพี่เองเข้าด้วยไหมจะได้สแนปด้วย
หนูอะไรตอนจบสแนปด้วยจะสวยมาก
ก็อันนี้ไง
เดี๋ยวพี่เขาสอนให้นะว่าเขากลวยยังไง
ใครสอน
พี่นั่นแหละ
พี่
พี่นั่นแหละ <laughs> เอาไปเลยค่ะ เร็วอีกค่ะ สวยงามค่ะ สุดยอดมาก เจ๋งมากค่ะ